It's all about humanity.
ว้าว Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับผมอ๋อก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่นานๆทีเราจะได้เจอหน้ากันแบบนี้เนาะคลิปล่าสุดที่เราเจอกันน่าจะเป็นตอนที่ผมไปทำ vlog มั้งที่ไปส่งจอยให้กับผู้โชคดี วันนี้ครับที่ผมมาอัดคลิปตรงนี้นะฮะก็เพื่อจะเป็นการขอบคุณทุกท่านนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ช่อง Jinzwaru ของเรานะครับมีผู้ Subscribe ทั้งหมด ห้าพัน คนเรียบร้อยแล้วครับ ตบมือฮะตบมือ สุดยอดจริง วันนี้นะครับก็เลยจะมาทำการตอบแทนผู้ชมนะครับทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ผมจะมารีวิวคอมพิวเตอร์นะครับผมจริงๆไม่ใช่คำว่ารีวิวหรอก มันจะเรียกคำว่าเป็นการรีวิวสตูเลยดีกว่าสตูเล็กๆของผมเองที่ผมเก็บเงินนะครับผมในการ fighting ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้มันมานะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันครับว่าห้องผมมีอะไรบ้างโอเคโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวขอสลับมาใช้ขากล้องแป๊บนึง โอเคมาทีนี้เราสลับมาแล้วนะครับผมก็อุปกรณ์ในห้องของผมนะครับก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันครับอันนี้เป็นจอมอนิเตอร์ เอ โอ ซี นะครับผมที่ผมใช้ประจำเนาะตัวนี้ในการ test นะครับผมเพราะว่าผมใช้โปรแกรมเอ่อ A-Power ครับในการที่จะ cast ตัวหน้าจอโทรศัพท์นะครับผมเข้ากับตัวผมเพื่อที่จะมองเห็นว่ากล้องของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะอ่ะก็อันนี้นะครับเป็นขาขาตั้งกล้องนะครับราคาไม่แพงครับร้อยกว่าบาทเองใช้แทนแทนกันได้เนาะมีการโยกบิดนั่นบิดนี่บิดนี่บิดนั่นได้หมดเลยทั้งคู่แล้วก็ไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมตัวนี้ไมค์ตัวนี้ครับ Boya M บี วาย เอ็ม วัน อ่าไมค์ตัวนี้ครับตัวนี้ work มากนะครับผมที่กำลังอัดเสียงอยู่ตอนนี้นะนั่นก็คือไมค์ตัวนี้นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูตัวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันดีกว่าแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ความสามารถพิเศษตัวตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้อ่าแต่ว่าผมเป็นคนชอบสีแดงว่ะผมก็ใช้สีแดงกัน ตอนแรกรื้อไฟไปแล้วเพราะว่ามันรำคาญนะครับอ่าเป็นสีแดงแล้วหูฟังนะครับผมเป็น เอช จี หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวนี้ว่าจะมาใช้เป็นหูฟัง iPhone แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่มีเวลาดูสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะอ่าแบบนี้ครับผมเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าสเปคเป็นยังไงบ้างตัวสเปคนะครับผมนึงผมจดโพยไว้อยู่ตัวสเปคนะครับผม ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น Gigabyte GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ จี วัน Gaming นะครับนี่กล่องอยู่นี่เลยกล่องกล่องยังอยู่เดิมเลยเดี๋ยวเอาเอานี่ก่อนอ่านี่กล่องแบบนี้เอามารองตัว ใต้คอมนะครับแล้วก็ตัวแรมนะครับผมแรมสิบหกจิก Corsair แปดคูณสองนะครับผมก็คือแปดจิกสองตัวนั่นเอง แล้วก็เมนบอร์ดเป็น อาร์ โอ จี Strix บี สี่ห้าศูนย์ เอฟ Gaming ครับกล่องน่าจะอยู่แบบ ซากๆนู้นเลยอ่ะนู่นน่ะเห็นปะกล่องไกลๆนู่นน่ะนั่นแหละสเปคคอมก็จะประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับเมาส์ผมเป็น Razer Dread อะไรวะ Dread Trader Elite นะครับผมโดนที่ร้านเขาป้ายยามาก็เลยเอามาใช้นะครับแล้วก็คีย์บอร์ดอันนี้เป็น Red Dragon นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันมือเหลือเกิน แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเป็นคีย์บอร์ดคอมเก่าของผมนั่นเอง ตัวนี้นี่มันมีประโยชน์คนละแบบนะครับ ผมจะใช้คีย์บอร์ดสองอัน อันนี้จะใช้กลางวันนะครับผมแล้วก็อันนี้จะใช้กลางคืนนะฮะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยเราจะทำการใช้ได้เต็มที่เสียงดัง เพราะว่ามันเป็น mechanical สีฟ้าครับผม คีย์บอร์ดมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ใต้คีย์บอร์ดมันจะเป็นปะเป็น mechanical แบบนี้สีฟ้าๆนะครับ เห็นปะอ่า มันจะมีเสียงแบบนี้ แล้วพอเราใส่ตัวเนี้ย เนี่ย คีย์บอร์ดธรรมดาลงไปใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงมือเดียวไม่ถนัด อ่า ปึ๊บ อ่า แล้วเวลากด เห็นปะมันเหมาะมากสำหรับเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่าเกมแบบกดการกด skill มันแบบ อ่า เฟนสุดๆเลย ทีนี้มันมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยครับผม มันเป็นไฟ อาร์ จี บี มันทำให้เราแบบว่ารู้สึกสุดยอดมากในการที่จะใช้งานตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมมีลูกชายเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เสียงเบาๆเข้าไว้นะครับ นั่นก็คือต้องใช้คีย์บอร์ดตัวนี้เอง ตัวนี้คีย์บอร์ดเสียงแบบอย่างเงี้ย เห็นปะนี่ขนาดกดดังๆนะ อ่า มันก็จะเบาๆประมาณนี้ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับตัวของไมโครโฟน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ไมโครโฟน ไมโครโฟนนี่ผมบอกว่าเป็นอะไรที่ handmade มากๆเลยนะครับ ไมโครโฟนนี่ดูปึ๊บเนี่ย อันนี้นะครับคือตะแกรงนะครับที่เอาไว้สำหรับแบบว่าถักปักร้อยอะครับผมผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ เป็นการถักของคุณแม่บ้านทั้งหลายก็เอามาใส่กับถุงน่องนะครับ ปัจจัยหลักมันคืออะไร ปัจจัยหลักนะครับผมเวลาเราพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบกันปากอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็จะคอยกันน้ำน้ำลายให้เราแบบอย่างเงี้ยเสียงพอพานมันจะเข้าใหม่ฮะพออย่างพอพานเข้ามาปุ๊บมันก็ต้องมีไอ้นี่มาช่วยกันไว้ อ่า ทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่ามันเป็นยังไง ข้างในก็จะว่านี้โอ้เละ น่าสงสาร อ่า ไมค์เนี่ยมันคือตัวนี้ครับ มันชื่อว่ายี่ห้อแซมสันมั้ง เป็นไมค์ของรุ่นน้องนะครับผมที่เขาอัดเพลงแล้วเขาเหมือนประมาณว่า เอ้ยพี่ใช้เปล่าอะไรเงี้ย บอกไปขอเข้ามาเขาก็ให้มาครับ ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ไมค์ตัวนี้ในการอัดทำช่อง YouTube ของผมในปัจจุบันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีมาใช้ตัวโบย่าบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่ายังไงตัวนี้มันก็ work กว่านะครับ ส่วนไมค์ตัวต่อไปถ้ามีตังค์ก็ว่าจะซื้อ Blue Yeti นะครับ น่าจะ work น่าจะ work แล้วก็ถามว่าทำไมต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เอาฟองน้ำมาทำไม ก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นการแบบผมไปดูในช่อง YouTube มาเว้ย เขาบอกว่าการทำแบบเนี้ย เนี่ยผมขุดรูเข้าไปอย่างนี้ป่ะ แล้วเสียงมันอ่ะจะเป็นลักษณะเหมือนแบบว่ากันเสียงภายนอกรบกวนนะครับ แล้วผมก็จะยัดไอ้พวกเศษอย่างเงี้ยลงไป อ่า ให้เสียงมันกระแทกน้อยลงแบบนี้ ซึ่งผลสรุปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นครับ เพราะห้องผมมันโปร่งมาก โปร่งขนาดไหนเอาดู ห้องผมโปร่งขนาดว่าเนี่ยเปิดหน้าต่างไปปุ๊บก็คือแบบถนนใหญ่แล้วอะไม่ไหวแล้วอะ นั่นแหละ ก็เลยเหมือนประมาณว่ามันไม่ค่อยช่วยมากเท่าไหร่ แต่มันก็มันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ อ่า แล้วแบบแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นแว่นนะครับผมที่คอยป้องกันผมตอนที่ผมกำลัง ทำงานตอนกลางคืนอยู่นะครับ ถือว่าเป็นแว่นที่ดีมากๆเลย โอเค อุปกรณ์คอมก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่สงสัยข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปเป็นการรีวิวห้องนะครับผม รีวิวห้องผมก็ไม่รู้จะรีวิวห้องยังไงวะ อ่ะ เดี๋ยวเป็นอุปกรณ์ในห้องก่อนแล้วกัน อันนี้นะครับเรียกว่าไม้เซลฟี่นะครับผม อ่า ไม้เซลฟี่นี้มีประโยชน์ยังไง เวลาที่เราแบบว่าต้องการที่จะกดถ่ายรูปนะครับ เราก็สามารถใช้นี่ตัวนี้กดได้โดยที่อยู่ระยะไกลๆเงี้ย แบบว่าเราถ่ายรูปแล้วเราต้องคอยเดินไปเดินมานะครับผมเพื่อที่จะกดถ่ายรูปเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ทันนะฮะ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวทุ่นแรง อนาคตถ้ามีแบบอะไรที่มันสามารถแบบกดแบบบลูทูธได้นี่คงจะดีมากเลยเนาะ อันนี้เป็นพัดลมโง่หนึ่งตัวนะครับผมซึ่งก็อยู่กับผมมานานมากๆแล้ว ห้องนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้นะครับเป็นห้องไม้นะครับ ห้องไม้ทั้งห้องเลยนะครับบ้านนี้ก็ต่อหลังคาสังกะสี แล้วข้างๆนี่ก็เป็นสังกะสีอีกนะฮะ สังกะสีล้วนๆเลยครับผม ดังนั้นบอกเลยครับว่าตอนบ่ายนี่ร้อนหูดับตับไหม้เลยฮะ ร้อนแบบไม่บรรยะบรรยังนะครับผม ดังนั้นเวลาผมเข้ามาตัดคลิปตอนบ่ายนี่มันจะทำให้เสียพลังงานในการตัดอย่างมาก แล้วก็เสียสุขภาพสุดๆเลย แต่ว่ามันก็ไม่ทำไงได้ครับ ก็มันจำเป็นต้องทำอ่ะเนาะ ทีนี้เรามาดูครับ ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ แผงไข่อ่าแต่ก่อนพ่อกับแม่ผมขายแผงขายไข่ครับผมก็เลยมีแผงไข่ค่อนข้างเยอะก็เลยนำมาติดไว้ตรงที่มันเป็นรูนะครับ ถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ไม่ค่อยได้มากอะไรมากมายหรอกฮะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ใส่อะไรลงไปเลยเนาะ ทีนี้พระเอกของเราครับที่ผม ตากตามมานานก็คือ green screen ครับผม ขนาดสี่คูณสามเมตรได้มั้งเนี่ย ฝั่งนี้ทั้งห้องเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นได้มาจากตัว green screen ตัวนี้ทั้งนั้นเลย มันจะมีแอบติดเขียวมาบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็พยายามที่จะ ฝึกอยู่นะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงกันอยู่ ทีนี้ไฟนะครับผม ผมใช้ตัวนี้ฮะ อ่า ไม่รู้ว่ามัน ยี่ห้ออะไรอ่ะ ก็ซื้อมาจาก Lazada ตัวนี้นะครับผมตัวเล็กแบบนี้ ราคาประมาณ ราคาประมาณสองร้อยบาทมั้ง ประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่าช่วยได้ครับ มันมี option พิเศษเยอะอยู่นะ เนี่ย อันนี้คือไฟ อันนี้คือไฟสุดแล้วใช่ป่ะ มันจะมีรีโมทตัวนี้ด้วยเว้ย มันใช้คู่กับตัวนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยที่มันเป็น เยอะๆเยอะๆแบบนี้เห็นป่ะ เออ เนี่ยแหละ ก็ใช้คู่กับตัวนี้ ก็เวลากดก็เพิ่มไฟ อันนี้เพิ่มไฟสุดแล้วนะ เดี๋ยวลองลดไฟดู โอเค เดี๋ยวลองลดไฟดู ลดไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะ อ่า มันลดไฟแบบนี้มันก็จะสว่างน้อยลง อันนี้สว่างน้อยสุดละ ทีนี้เพิ่มสว่างความสว่างขึ้นมา อ่า แบบนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ด้วย อ่า เป็นสีเหลือง ส้ม อันนี้ส้มเลย เมื่อกี้เหลือง อันนี้ขาว อ่า ก็จะช่วยได้ แล้วก็หลอดไฟตัวนู้นครับ อันละยี่สิบบาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ พระเอกของเราเนี่ย คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่มันสามารถปรับ ตัวนี้มันเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ที่มันสามารถปรับเป็นแบบว่าสีต่างๆได้ด้วย เป็น อาร์ จี บี นะ ก็คือตอนคืนเนี่ยจะชอบติดให้เป็นสีแดง อ่า เพราะว่าพี่ชอบสีแดงใช่ไหม พอมันเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ห้องทั้งห้องเป็นสีแดงไปหมดเลย มันทำให้เรารู้สึกแบบว่า อ๋อ ฟินมากๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่รักมากๆนะครับผม แล้วก็จะมีม่านอะไรปกตินะครับ ข้างหลังก็จะเป็น blue screen กากๆอันหนึ่งนะครับ ก็พยายามที่จะปรับแล้วฮะ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ข้างล่างนี้ก็เป็น เนี่ยครับ เอากล่องกล่องโง่ๆหลายๆอันมารวมๆกันเพื่อที่จะตั้งขาตั้งนะครับ เป็นที่ตั้งคอม ก็ในห้องก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ส่วนห้องข้างล่างก็ เป็นห้องนอนครับผม ของผมและ ลูกชายนะครับ ก็โดยรวมแล้วจะมีประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ทีนี้นะครับผมหลังจากที่ดูไปหมดแล้วว่ามีคอม มีห้องเป็นลักษณะแบบไหนนะ ทีนี้นะครับผมผมก็อย่างที่บอกไปว่าฉลองครบ ห้าพัน ทั้งทีเนี่ยมันต้องมีของแจกใช่ไหมเป็นธรรมเนียมของช่องเรา อ่า ทีนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะแจกอะไรนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าอยากแจกเป็นที่รองเมาส์ อ่า เพราะว่าตอนแรกแฟนผมมาชอบทำขนมปัง เอ้ย แฟนผมมาชอบทำขนมมากใช่ไหม แต่ว่าขนมอ่ะกว่าจะส่งไปถึงอย่างเงี้ยมันก็นานใช่ปะล่ะ ดังนั้นครับวันนี้ผมก็เลยทำการแจกแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่หนึ่งแผ่นครับ นั่นก็คือแผ่นนี้ฮะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นนี้ ไม่ใช่แผ่นนี้ เดี๋ยวผมจะสั่งอันใหม่มาให้เลย โอเค ไม่ไม่ขึ้นคาบแบบนี้แน่นอนนะครับผมอายหน้าจริง อ่าเดี๋ยวสั่งอันใหม่ให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมแบบใหม่แกะกล่องเลยนะหนึ่งแผ่นนะครับผมโดยมีกิจกรรมง่ายๆนะครับผมฟังให้ดีนะ แล้วทำให้ครบนะครับผมหนึ่งนะครับกด Subscribe ช่อง Jinzwaru ครับช่องนี้กดไปเลยนะครับผมใครที่กดอยู่แล้วปล่อยไว้เลยนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ข้อสองนะครับผมไปที่แฟนเพจ Jinzwaru นะครับแล้วก็กดไลค์ได้เลยนะครับผมใน Facebook นะเข้าไปกดไลค์เลย ข้อสามนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับโดยผมจะมีคำถามแค่คำถามเดียวเท่านั้นนะครับโดยผมจะให้คอมเมนต์นะครับนั่นก็คือให้ทุกคนนะครับผมอวยพรผมให้ผมสามารถครบ หมื่น ได้นะครับผมตามสไตล์ของตัวเองเลย อยากคอมเมนต์ว่าอะไรที่แบบว่าพี่ครับอยากพี่ครับขอให้หมื่น sub ไวๆอย่างนี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่เลย ผมอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการอวยพรกันยังไงนะครับผมตอนนี้อยากได้กำลังใจมากๆเลยไงก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจผมอย่างเต็มที่เลยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับท่านเพื่อนนะครับทำครบสามอย่างนี้แล้วนะครับผมก็รอเลยครับผมผมจะประกาศวันที่ วันที่สิบเอ็ดเดือนหน้าแล้วกันครับผมเป็นเที่ยงคืนนะหลังจากเที่ยงคืนปุ๊บใครคอมเมนต์มาคือหมดสิทธิ์แล้วนะฮะวันอาทิตย์ครับผมผมจะทำการประกาศลงในเพจของ Facebook Jinzwaru นะครับผมยังไงก็ไปเช็คได้เลยนะครับผมว่าใครเป็นผู้โชคดีนะฮะไงก็ขอฝากทุกคนด้วยครับร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับผมเพราะว่าผมอยากจะแจกจริงๆนะขอให้ผู้โชคดีเป็นคุณนะฮะอ่าก่อนจะจากกันนะครับผมก็ขอบอกอีกทีนึงนะครับว่าขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของ Jinzwaru มาตลอดเลยนะครับยังไงก็จะพยายามพัฒนาตัว production การตัดต่อแล้วก็คุณภาพคลิปให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมติดตามผลงานของตัวผมไปเรื่อยๆนะพัฒนากันไปเรื่อยๆครับผมก้าวกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นสักแสนสักล้าน sub เลยเนาะอยู่ด้วยกันไปอย่างนี้โอเคสัญญานะสัญญาแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายนี้ครับผมมีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆครับผมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยติดตามผมมาก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าพัน sub แล้วเนาะก็ใช้ประมาณสี่เดือนได้ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะบอกว่าเป็นเพื่อนๆอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม มันต้องมีคำเรียกสำหรับการเรียกคนที่ติดตามผมครับ ก็คือแต่ละคนเขาเรียกว่าเป็นด้อมเนาะ แต่ละคนก็แต่ละคนก็จะมีด้อมของตัวเองเนาะ อย่างพี่โมเงี้ยเขาก็มีด้อมเป็นเรียกว่าคู่หูเรียกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นนะครับผมก็จะขอประกาศชื่อเรียกของทุกคนนะครับที่จะใช้เรียกในช่อง Jinzwaru นับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับผมผมจะใช้แทนคำว่าเพื่อนๆนะฮะหรือจะใช้คำว่าเพื่อนๆอะไรผสมกันไปนะ แต่ผมจะใช้คำนี้เป็นหลักนะครับผม โดยผมจะเปิดตัวโดยคลิปต่อไปนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ตั้งใจทำมากเลย พร้อมนะ Let's go อ่าตามนี้เลยนะครับผมหลังจากนี้ผมจะเรียกทุกคนนะครับว่าทุกคนเนี่ยคือชาวโซลนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวโซลทุกท่านนะครับอ่าโซลนะครับปกติมันจะเป็น S O U L ซึ่งแปลว่าดวงวิญญาณเนาะไม่ใช่ดิไม่ใช่ดวงวิญญาณเดี๋ยวเขาเรียกว่าจิตวิญญาณอ่าเป็นจิตวิญญาณนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณของผมนั่นเองแต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากเล่นกิมมิคกับตัว S ให้กลายเป็นตัว Z แทนนะครับผมตัว Z หรือตัว Z ก็คือให้เป็นเป็นตัวนี้แทนนะครับผมผมก็เลยโอเคเปลี่ยนมาเป็นตัว Z แทนนะครับก็เลยสะกดเป็น Z O U L แบบนี้แทนนะครับผมต่อไปนะครับผมทุกคนรู้ตัวแล้วนะเรียกตัวเองว่าโซโอเคไหมเพราะทุกคนคือจิตวิญญาณของผมยังไงล่ะครับ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบสมาชิกนะครับตอนนี้นะครับผมมีสิทธิ์ในการใช้ระบบนี้แล้วนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเร่งทำตัวสติกเกอร์เร่งทำตัวแอนิเมชันกราฟิกอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปวิดีโอเปิดตัวระบบนี้ด้วยนะครับผมไม่อยากทำให้มัน ง่ายๆอะครับผมเพราะว่าผมจะเอาเงินของคุณอะมาพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยผมก็ต้องรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปออกมาดีๆอยากจะทำแบบผลงานออกมาดีๆก่อนถ้าผมจะรับการสนับสนุนจากคุณเนี่ยผมก็ต้องจำเป็นที่จะทำคลิปออกมาให้ดีนะครับผมยังไงก็รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะได้สนับสนุนกันแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบ partnership นะครับหรือว่าระบบสมาชิกเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับบอกว่าพี่ครับผมอยากให้ตัวแบบหนึ่งเดือนเป็นตัวยศนี้สองเดือนเป็นยศนี้เป็นคอนเซปต์แบบไหนแบบเป็นคอนเซปต์การเลี้ยงน้องจินไหมเออไอตัวตัวละคร Jinzwaru อะตัวเนี้ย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 เออไอตัวเนี้ยให้มันแบบพัฒนาร่างไหมจาก เวลหนึ่งเวลสองเวลสามเวลสี่แบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็น่าสนนะหรือว่าจะเป็นตัว เอ่อระดับยศหนึ่งขีดสองขีดสามขีดอย่างเงี้ยมันก็โอเคหรือว่าจะเปลี่ยนแบบเป็นมีดเป็นปืนเป็นดาบอะไรเป็นอาวุธอย่างเงี้ยครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ก็เดี๋ยวจะตัดสินใจเอาอันนั้นไปเลยโอเคเนาะอ่าส่วนเรื่องราคานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยหลังบ้านก่อนนะครับคิดว่าคงไม่อยากให้แพงมากนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ไม่อยากจะขูดเลือดขูดเนื้อจากคนดูนะครับผม รักชาวโซนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าชาวโซรักผมเนี่ยก็รอสนับสนุนกันด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนปิดคลิปเอ้ย